สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็ได้พามาเที่ยวอีกหนึ่งวัดสำคัญนั่นคือวัดปางหลวง วัดปางหลวงมีประวัติความน่าสนใจยังไงนะครับ เชิญไปชมด้านใน แล้วเราไปฟังประวัติไปพร้อมกันครับ
วัดปรางหลวงสร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ แต่ในหนังสือประวัติวัดทั่วราชอาณาจักรเล่มที่สองของกรมศาสนาระบุไว้ว่า สร้างขึ้นในพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปด วัดปรางหลวง สร้างในสมัยของพระรามาธิบดีที่หนึ่ง หรือพระเจ้าอู่ทอง แห่งกรุงศรีอยุธยาตอนต้น โดยกษัตริย์หรือผู้มีบรรดาศักดิ์ในสมัยนั้นสร้างขึ้น เดิมมีชื่อว่าวัดหลวง ต่อมาในสมัยสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรส ได้มาเห็นองค์พระปรางที่สร้างขึ้นไว้พร้อมกับการสร้างวัด จึงได้เปลี่ยนนามวัดเป็นวัดปรางหลวง มีโบราณสถานสำคัญ เป็นศิลปกรรมสมัยอยุธยาตอนต้นดังนี้ พระปราง สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นพร้อมกับวัด รูปแบบศิลปกรรมเป็นแบบสมัยอยุธยาตอนต้น ตั้งอยู่ระหว่างอุโบสถกับพระวิหารน้อย ลักษณะองค์เป็นการก่ออิฐสอดดินยอดเจ็ดชั้น ย่อมุกไม้สิบ ประดับลายปูนปั้น เรือนธาตุมีซุ้มจรนำทั้งสี่ทิศ ประดิษฐานพระพุทธรูปยืน เป็นพระพุทธรูปปูนปั้นลงรักปิดทอง มีร่องรอยการบูรณะในสมัยหลัง สภาพองค์ปรางชำรุดมาก มีการขุดเจาะกลางเรือนธาตุ เห็นเป็นกรุอยู่ภายใน แต่ไม่มีช่องทางขึ้นสู่ยอดปราง ผนังเรือนธาตุ เป็นผนังทึบไม่มีประตู ส่วนฐานชำรุดลงเกือบทั้งหมด จนมองไม่เห็นลักษณะเดิม หลวงพ่ออู่ทอง เป็นพระพุทธรูปประธานในพระอุโบสถหลังเก่า ที่ทุบทำลายไปโดยไม่รู้จักคุณค่า เมื่อพุทธศักราช สองห้าสามหก เป็นพระพุทธรูปปูนปั้นศิลปกรรมแบบอู่ทอง พระพุทธลักษณะงดงาม เป็นที่เคารพนับถือของคนในชุมชนมาก มีการจัดงานนมัสการและปิดทองประจำปีในเดือนมิถุนายน ใบเสมา มีขนาดใหญ่ทำจากหินชนวน ซึ่งคนในชุมชนเรียกว่าหินกาบ ไม่มีลวดลาย ปักลงบนดิน เป็นลักษณะใบเสมา ในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้น เดิมมีลายรอบพระอุโบสถหลังเก่าอยู่จำนวนหลายใบ แต่ถูกทุบทำลายไปพร้อมกับอุโบสถหลังเก่า ปัจจุบันเหลือเพียงหนึ่งใบเท่านั้น พระวิหารน้อย ตั้งอยู่ทางด้านหน้าพระปราง ตามประวัติว่าสร้างขึ้นพร้อมกับปราง สภาพปัจจุบันปรากฏลักษณะเป็นอาคารไม้ก่ออิฐถือปูนจำนวนสองหลัง ชำรุดมากเหลือเพียงผนังมีต้นไม้ขึ้นปกคลุม สำหรับปูชนียวัตถุ มีประธานในอุโบสถนามว่า หลวงพ่ออู่ทอง เป็นพระพุทธรูปปูนปั้นปิดทองปางมารวิชัย หน้าตักข้าวคืบ มีความศักดิ์สิทธิ์ชาวบ้านมาสักการะบูชาอยู่เนืองนิด